การอัปเดตประจำวันที่ 23 กุมภานะครับ มันจะมีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลย อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือกิจกรรมสังเวียนชั้นยอด เป็นกิจกรรมที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกเลยที่มันอัปเดตเข้ามา หลายๆคนก็งงว่ามันคืออะไร มันจะอยู่ตรงนี้ กิจกรรมนี้ก็จะเพิ่ม leaderboard เข้ามานะครับ ก็ปกติและกิจกรรมมันก็ต้องมี เพราะมันมีการแข่งขัน ส่วนรายละเอียดอันนี้ผมก็ ยังอธิบายไม่ได้นะครับ เพราะว่า ผมยังไม่เคยเล่น <laughs> โอเค เนี่ยมันก็จะเพิ่ม รางวัลนำโชคการเดิมพันใหม่เข้ามานะครับ ให้เล่น แล้วก็เพิ่มรางวัล แล้วก็เพิ่มรางวัล <laughs> มีแต่รางวัลเพิ่มเข้ามา เป็นอีกที่หนึ่งสำหรับเราฟาร์มตัวละครแล้วกัน ผมเข้าไปดูแล้ว มันก็จะมีอะไรพวกนั้นเยอะ โอเค การแข่งขันยึดอาณาเขต น่าจะเคยเล่นกันแล้วทุกคน อย่างแรกมันก็จะปรับจำนวนรอบจาก 9 รอบเหลือ 6 รอบ อันนี้ก็ไม่รู้ว่ารอบละกี่ชั่วโมงนะ <laughs> มันไม่ได้บอกมา ในแต่ละรอบก็จะได้ค่ากำลังจากการยึดอาณาเขตด้วยสมบัติ มันก็จะมีไอ้กล่องสมบัติอะไรแหละ ถ้าเราอยากได้ค่ากำลังเราก็ไปยึดมา แล้วเวลาฟื้นตัวก็เขาเรียกว่าอะไรอะ ไอ้รอบการโจมตีของเราอะ ปกติมันจะเพิ่มทุกๆ 8 ชั่วโมงใช่ไหม แล้วก็ได้ 3 รอบ ทีนี้มันจะปรับใหม่กลายเป็นทุก 3 ชั่วโมงก็จะได้ 1 รอบ มันก็จะกลายเป็น 9 ชั่วโมงได้แค่ 3 รอบ <laughs> แย่กว่าเดิมอีก คะแนนอาณาเขตจะถูกเปลี่ยนเป็นแต้มเกียรติยศ และสามารถรับแต้มเกียรติยศได้จากค่ากำลังในแต่ละรอบเท่านั้น อันนี้ก็ต้องปรับการเล่นแบบใหม่แล้วแหละ แต่ละกิลด์ก็ลองปรับกันดูนะ ต้องใช้ค่ากำลังในการรับแต้มเกียรติยศ ปกติค่ากำลังมันเหมือนจะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ แต้มเกียรติยศน่าจะสำคัญกว่า แต่ตอนนี้มันต้องอัพทั้งสอง ก็เน้นค่ากำลังด้วย และแต้มเกียรติยศด้วย ข้อ 5 นะครับ ก็น่าจะเป็นยึดเขตที่ยังไม่มีใครยึดมาก่อนนะครับ อะไรประมาณนั้น ข้อ 6 ก็เพิ่ม cooldown 30 วิจากการต่อสู้อัตโนมัติที่ล้มเหลวนะครับ ข้อ 6 โอเค ต่อมาก็เป็นเวิร์กช็อปหุ่นเชิดเซิร์ฟผมก็เพิ่งผ่านมาได้วันเดียว อันนี้ก็น่าจะเป็นคะแนนเวิร์กช็อป ปกติแล้วมันจะได้ 1 ชั่วโมงต่อครั้งใช่ไหม รอบนี้มันจะปรับเป็น 30 นาทีต่อครั้งเนี่ย มันก็ต้องมีผลกระทบแหละ ลดลงมาตั้งครึ่งหนึ่ง ผมว่าน่าจะสู้กันเยอะขึ้น ต่อไปการใช้คูปอง โจมตีเวิร์กช็อปไม่มีคะแนน ไม่ได้รับคะแนนพิเศษ อันนี้คูปองนี้ผมไม่เคยใช้เหมือนกัน ผมก็ไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงเหมือนกัน โดยทั่วไปแล้วก็ไม่น่าจะมีใครใช้หรอกผมว่า ข้อ 3 อันนี้แบบโคตรงง <laughs> มันคืออะไร สงสัยต้องรอไปดู ไปดูในอีเวนต์แล้วแหละ มันคืออะไรแบบ มันบอกว่าในการต่อสู้แบบโจมตี ผู้โจมตีจะไม่เปิดเหตุการณ์แบบสุ่ม อะไรคือเหตุการณ์แบบสุ่ม และผู้ป้องกันไม่เพิ่มความแข็งแกร่งในการป้องกัน คือมันจะไม่ให้มีไอ้นั่นเหรอ มันจะไม่ให้มีแบบเพิ่ม buff อย่างนี้เหรอ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ต้องรอดูตอนเวิร์กช็อปแหละ เพราะว่าเวิร์กช็อปครั้งหน้ามันเป็นไอ้มัจจุราชใช่ไหม ไอ้นั่นแบบตัวโคตรโหด เจอบอทตบมาหลายรอบแล้ว ต่อไปนะครับ ข้อ4 ทีมที่อยู่ในสถานะครอบครองเวิร์กช็อปสามารถเปิดการโจมตีได้เช่นกัน อันนี้ก็งงอีกแล้ว ผมเดาว่ามันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ แบบสมมุติว่ามีคนมาตีเราใช่ไหม เราอาจจะเข้าไปควบคุมทีมเราได้อะไรแบบนี้หรือเปล่า หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเอาเวิร์กช็อปเราไปตีเวิร์กช็อปเขา <laughs> อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ เพราะว่ามันไม่เข้าใจ ถ้าใครที่เข้าใจ2ข้อนี้ก็คอมเมนต์มาบอกผมเลยนะ ผมไม่รู้จริงๆเนื้อหาใหม่เข้ามานะครับ ข้อแรกก็จะเพิ่มเหรียญตราในยุคแห่งเลือดนะครับ ได้มาจากสังเวียนชั้นยอด ก็เป็นอีเวนต์ใหม่แหละ ได้เหรียญตรา ผมก็ยังไม่เคยได้สักเหรียญเลย ข้อ3นะ อันนี้ก็ไม่เข้าใจอีกแหละ ปลำการตั้งถิ่นฐานใหม่คืออะไร อันเนี้ยแบบโคตรงง มันก็เกี่ยวกับเล่นแร่แปรธาตุนะ ลงฝึกหุ่นกระบอกสงครามกิลด์แล้วก็แข่งขันในดินแดน อันนี้แบบเหมือนแปลมาใหม่ แล้วแบบเป็นศัพท์ใหม่ คนแปลเขาไปดูเลยหรือไงวะ เนี่ย ผมเข้าไปดูแล้ว มันก็ไม่มี เหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะ สงสัยต้องรอให้อีเวนต์เกิดหรือมั้ง เดี๋ยวรอดูว่ามันคืออะไร โอเค ต่อไปก็คือการปรับค่าใหม่ อันนี้ก็จะสุ่มรูบิก สำหรับใครที่สงสัยว่าไอหุ่นเชิดทั่วไปคือสีอะไรนะครับ หุ่นเชิดทั่วไปก็จะเป็นสีเขียว ชื่อดังก็จะเป็นสีม่วง หายากก็จะเป็นสีฟ้า แล้วมันก็จะปรับตามนี้เลย สีเขียวก็จะโดนปรับลดลงเหลือ 31% ซึ่งมันก็มากกว่าเพื่อนอยู่ดีขนาดโดนปรับลดขนาดนี้เลย ส่วนสีม่วงก็จะโดนปรับเพิ่มขึ้นมาประมาณ 11% นะ ก็เป็น 23% สีฟ้าก็จะเป็น 31% ปรับ มันก็ปรับเฉลี่ยกันแหละ จากปกติแล้วมันเยอะเกิน <laughs> ใครที่อยากได้รูบิกก็ลองไปเล่นดูนะครับ อันนี้ก็ปรับรางวัลตรงบัตรเชิดชูเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือเพิ่มรางวัลฟรี 3,800 ถ้วย 350 เป็นอัพม้วนสวรรค์1 เอาเพชร350 ออกแล้วเอาม้วนสวรรค์เข้ามาแทนอันหนึ่ง แต่มันก็เป็นม้วนสวรรค์สีม่วงอะนะ ที่หายากหน่อย แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้อะ เพราะว่าสีฟ้ามันก็ยังหาเอามาอัพยากเลย ข้อ2 อันนี้ก็หลายๆคนน่าจะชอบกันก็คือปรับกฎกันไอแชร์ลิงก์อ่ะ ID ใหม่ก็ไม่ต้องผูกบัญชีแล้ว เขาบอกมาอย่างนั้นนะ ID ใหม่ก็ไม่ต้องผูกบัญชีแล้ว แล้วก็สามารถกดแชร์ลิงก์อ่ะของเพื่อนได้เลย ตามนั้น อันนี้ผมก็ชอบมากเลยข้อ3 ก็ปรับเหมือน UI ใหม่ เอาไว้ดูค่าคีเอาไว้ดูค่าความเสียหายอะไรเวลาเราอัพอ่ะ มันดูง่ายขึ้นมาก ปกติผมก็งงตั้งนาน อันนี้แบบมีประโยชน์มากสำหรับผม <laughs> ส่วนข้อ4ก็คือเพิ่มประสิทธิภาพ interface ของธงสมบัติ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะเพิ่มทำไม <laughs> ทำให้สวยขึ้นเงี้ยอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอันสุดท้ายแหละ แก้ไขปัญหาไม่ใช่แก้ไขปัญหาอันนี้ก็แก้ไขปัญหาตำแหน่งฝ่ายรุกฝ่ายรับอยู่ตรงข้ามกันเมื่อดูเวิร์กช็อปหุ่นเชิดนะครับอันนี้ไม่รู้จะแก้ยังไงก็ต้องรอเวิร์กช็อปมาอีกรอบอันนี้ก็แก้ไขปัญหาอีเมลที่ไม่สามารถรับรูบิกหลายอันได้ในคลิกเดียวนะครับมันก็น่าจะกดคลิกเดียวแล้วได้รูบิกคืนสำหรับสายขายรูบิกนะ สำหรับผมก็ไม่ได้ขายนะผมไม่ได้ทำไปขายอันนี้ก็แก้ไขปัญหารูบิกอีกแล้วนะครับสกิลอัญเชิญของฝ่ายตรงข้ามผิดปกติเนื่องจากสกิลรูบิกหุ่นเชิดพ่อมดอันนี้ก็ไม่มีปัญหาสำหรับผมอีกแล้วเพราะผมก็ไม่ได้ใช้รูบิกอะไรเยอะขนาดนั้นเพราะว่าผมไม่ค่อยทำ <laughs> แก้ไขปัญหาที่คุณไม่สามารถรับหินวิญญาณค้างหลังจากย้ายเซิร์ฟได้อันนี้ก็ผมก็ไม่ได้ย้ายเซิร์ฟอีกแล้วนะครับซึ่งใครที่หินวิญญาณค้างอยู่ก็ได้รับแล้วนะใช่ไหมหรือว่ายังข้อสุดท้ายก็แก้ไขปัญหาที่บันทึกโหมดความร่วมมือหายไปอันนี้ก็เห็นคนในกิลด์เป็นครั้งหนึ่งแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นนานแล้วนะรู้ว่าเขาแก้ไปนานแล้วแสดงว่าเพิ่งแก้เนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับไออัปเดตของวันที่ 23 กุมภาพันธ์ชอบอัปเดตไหนก็สามารถพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับหรือว่าผมให้ข้อมูลหรืออะไรผิดไปก็มาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับไม่ต้องด่านะ <laughs> ใจเย็นๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละ บาย